ฉันเป็นตัวแทนจากลูกหนี้ อยากขอความเมตตาจากคุณพัชชา ให้ช่วยคิดดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ ฉันเต็มใจที่จะจ่ายเงินต้นที่เหลือพร้อมดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไงอะ ทุกคนที่มายืมเงินจากบริษัทของฉันเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วนี่ ถ้าคุณมีบ้านมีรถ ทางเราก็ต้องคำนวณดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้ว แต่นี่อะไร พวกเธอไม่มีอะไรมาค้ำประกันเลย ฉันก็ต้องคิดดอกเบี้ยตามความเสี่ยงอยู่แล้วปะ พวกเธอก็รู้อยู่แล้วนี่
แต่ที่ผ่านมาพวกเราจ่ายดอกเบี้ยให้คุณมามากพอแล้วค่ะ พวกเราแค่ต้องการจะปิดหนี้ ถ้าคุณจะคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พวกเราคงให้ไม่ได้ค่ะ
ถ้าจะมาไม้เนี่ย เราคงคุยกันไม่รู้เรื่อง กลับไปซะ
ถ้าคุณพัชชาบ่ายเบี่ยงไม่ให้ลูกความผมใช้หนี้แล้วก็ เจอกันที่ศาลดีกว่าครับ
เอาเลย เอาสิ จะกี่ศาลฉันก็ยอม ฉันยอมเสียเวลา แล้วอย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ปล่อยให้ฝ่ายสินเชื่อเขาจัดการกันเองดีกว่าคุณประชา
ได้ไงอะ นี่มันผลประโยชน์ของบริษัทนะฉันไม่ยอม
ผมก็ไม่ยอมให้คุณทำเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะครับ เชิญได้เลยครับ ช่วยปิดบัญชีพวกเขาด้วยครับ
ได้ค่ะคุณชานนท์
หนังสือบอกเลิกสัญญาเงินกู้ มีนาไปเคลียร์หนี้ที่บริษัท เอช พี Business มาให้ละ ต่อไปนี้ทุกคนก็เป็นอิสระบ่ต้องเป็นหนี้นอกระบบแล้ว
มีนา อ้ายขอบใจหลายๆเด้อมีนา อ้ายบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิเบิดหนี้เร็วปานนี้ ตอนแรกอ้ายก็อยากให้เขามายึดรถอ้ายไปซะให้มันแล้ว สิได้กลับไปหาลูกหาเมีย แต่ก็กลับไปก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน
ข่อยคือกันเด้อมีนา เงินแสนหนึ่งเนี่ย มันอาจสิบ่หลายสำหรับคนอื่น แต่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำอย่างเฮาเนี่ยมันก็หนักเติบอยู่แม่นบ่ ไหนแต่หาเงินใส่ดอกเขาแต่ต้นก็ทอเก่า ขอบใจหลายเด้อมีนา
อ้ายขอบใจหลายมีนา
จ้าบ่เป็นหยังทุกคน ต่อไปเนี่ยทุกคนก็ตั้งใจเฮ็ดงานซอยกันนำพาบริษัทดอกหญ้าสารพัดช่างเนี่ยให้เติบโตไปนำกันแล้วก็เจริญเจริญเลย เนาะ
เอ้ยเอ้ยมีนา เอ้ยขอทางหน่อย คลิปที่เราถ่ายตอนเปิดบริษัทเมื่อวานเนี่ยมีคนเข้ามาเบิ่งหลายแห้งแล้วก็มีพี่น้องชาวแรงงานเนี่ยสนใจอยากเข้ามาสมัครงานเพียบเลยเอ้ย
ว้าว
ใส่ใส่ดู
ใส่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 
ป้าดมีนาเป็นพันเลย
อืมบักหลายเลยอะเอ้ย เอาสิเบล ประกาศหางานเลย ทุกคนเข้าทำงานกันเลย
กันเด้อพี่น้องบ้านเฮาให้ฮักกันค เก่าเป็นแรงใจให้กัน กับเบิ่งแย่งกันเด้อซอยอยู่กันไปฝันสิฮอดจุดหมายคันเฮาไปนำกัน เบิ่งแย่งกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาให้ฮักกันคือเก่าเป็นแรงใจให้กัน กับเบิ่งแย่งกันเด้อซอยอยู่กันไปฝันสิฮอดจุดหมายคันเฮาไปนำกัน ย้อนวาสนาชะตาเฮาให้มาผูกพัน
ให้กำลังใจให้ฮักแพงให้แบ่งปัน สู้สู้ไปนำกัน ก็เบิ่งแย่งกันเด้อ ก็เบิ่งแย่งกันเด้อ